ตัวบ้างไหม สายตาที่มองบอกเธอหมดทุกคำ
โอ้โห หัวเราะดังมากเลยแม่หัวเราะดังกับวิทยุแล้วที่แม่เรียกอะ
แปดหลอดวิทยุแปดหลอด
ทำไมต้องแปะหลอดด้วยแม่
อ่ะก็มันไม่เจ็ดไม่เก้าไงจ๊ะ
อ่าแน่แน่แน่เล่นมุกอีกแล้วใช่ไหม
อะไรถ่านไฟฉายมุกอะไรของแกให้หมื่น
ถ่านไฟฉายอะไรของแม่เนี่ยนี่แม่พูดอะไรเนี่ยนี่แม่สับสนมะเนี่ย
ถ่านไฟฉายมันต้องใส่วิทยุแปดก้อนมันถึงจะดัง
โอ้ นี่แม่พูดจริงเหรอเนี่ย
เออ
โอ้ยนึกว่าเล่นมุกซะอีกแหมเดี๋ยวนี้เล่นมุกบ่อยเนี่ย แม่เสียงเงียบไปแล้วอะ หรือว่าเขาสองคนกำลัง
กำลังอะไร
ก็กำลัง เดี๋ยวก่อนที่แม่จะไปไหนไม่อยากรู้ว่ากำลังอะไร
อยากรู้สิ
อยากรู้จะได้เหรอ อุ้ย
ทะลึ่งนะแก
เปล่าทะลึ่งนะครับคุณนาย
ตกลงกำลังทำอะไรอยู่
ก็
ว่าไง
ก็คือ
สงสัยว่าหนูมาตั้งนานแล้วเมื่อไหร่จะกลับใช่ไหมจ๊ะพี่หมื่น
ใช่ครับอย่างนี้เลยครับอย่างที่คุณหนูบอกแล้วหมื่นคิดแบบนี้เป๊ะเลยครับคุณนายครับ
เออไอ้สิบพันฟังแต่รถออกฉันจะไปส่งดอกโศก
งั้นเอาคันใหญ่ออกนะครับคุณนายนั่งหลังจะได้ โอเค
ทะลึ่ง
โอ้ยโอเคโอเคครับโอเคโอ้ยจิ้มตาเลย
แหม ป้าดีใจจังเลยค่ะอีกหน่อยอ่ะบ้านเราอ่ะก็จะมีเสียงเด็กเจี๊ยวเจ้าให้ป้าเลี้ยงให้นะคะ ห้าหกปีอ่ะแป๊บเดียวเองค่ะป้ารอได้แหม ทางเนี้ยไม่ต้องกลัวนะคะป้าจะกันท่าไว้ให้ คุณนายของป้าน่ะรับรองค่ะยังบริสุทธิ์อยู่
อมร
คะ
ผมรับรองตัวเองได้ครับไม่ต้องลำบากหรอก
แหมคุณนายทำอย่างคุณหนูจะเชื่อนะถ้าป้าไม่ช่วยรับรองอ่ะ
ไม่เชื่อหรอกค่ะถ้าไม่มีป้าหม่อน ลาละค่ะ
ค่ะ
เออเป็นงั้นไปนะ
คุณนายคะของค่ะ
อ๋อ ดอกโศก ไม่เชื่อได้ไง
ในที่สุด
พี่เพน พี่เพนตระกูลเข้ามาน่ะ นี่พี่เพน ตระกูลน่ะเขามานานแล้วนะแต่เขาไม่กล้าขึ้นมาคงแบบว่าอายพี่เพนน่ะเลยไม่ยอมขึ้นมา
อายเรื่องอะไร
อ้าว ก็ตัวไปมีเมียน้อยไม่อายเหรอ
อ่ะ แล้วเธอรู้ได้ไงอ่ะ
รู้ละกันจริงปะล่ะ พี่เพนพี่เพนไล่ฉันเหรอไล่ฉันเหรอ
นี่ ไม่ต้องมาเฝ้าฉันหรอกฉันจะนอน ขอบใจนะ
โอเค งั้นไปแล้วนะพี่เพนนี่ พี่เพนนี่พรุ่งนี้ก็หายเจ็บแล้วนะไม่ต้องกลัวนะพี่เพนอ่ะอึดจะตาย
เอ๊ะ
คุณเพน
มาทำไม
นี่เป็นยังไงบ้าง ทำไมเดินไม่ระวัง แล้วหมอเมย์เขาว่ายังไงบ้าง
ก็ฉันไม่ได้เป็นอะไรนี่แล้วหมอก็จ่ายยาให้ฉันแล้วด้วย
อูแกตกใจมากเนี่ย
อู้โทรบอกคุณเหรอ
ครับ อูแกตกใจแล้วก็เป็นห่วงคุณมาก แล้วผมก็ไม่อยู่ด้วย แกก็เลย
โทรแล้วบอกให้คุณกลับมาที่นี่ คุณไม่ต้องมาก็ได้นะ ถ้าอยู่กับคนนั้นแล้วก็มีความสุข ก็อยู่ไป ฉันทำใจแล้ว
ผมจะกลับมา ผมสงสารลูก คืนนี้ ผมจะกลับไปก่อน พรุ่งนี้เช้าผมจะแวะไปหาหมอเมย์แล้วค่อยมา
ฉันจะทำเรื่องบัตรเครดิตให้คุณใหม่ บัตรเสริมของคุณน่ะ ฉันยกเลิกไปละ
อุ
คุณพ่อ
พรุ่งนี้พ่อจะกลับบ้าน
เป็นไงบ้างพี่อู คุณลุงว่าไงบ้าง
คุณพ่อจะกลับบ้านพรุ่งนี้
เฮ้ย ดีใจด้วยนะพี่อู ดีใจด้วย
ดีใจจัง ต่อไปนี้ก็เหลือแต่โอคนเดียวแล้วสิ ไม่มีพ่อแม่ ไม่มีย่า ปู่ก็ตายตามพ่อไปซะละ
เอ้ย โอ้ ก็ยังมีฉันนะเว้ย
มีพี่ชายกับเขาคนนึงก็กลายเป็นพี่สาวซะละ
อ้าว ไม่ดีเหรอ นี่เดี๋ยวเอาไว้อะฉันจะแต่งตัวสวยเป็นเพื่อนกันไง เนี่ยฉันแต่งหญิงนะสวยแกอีกอะ ดูสิ
แต่งตัวสวยเหรอแต่งตัวสวยแต่งด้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 วยนะแต่งด้วยนี่นี่จะไปไหน ห้ามไปนะ ถ้าไปนะฉันจะกรีดให้แก้วหูแตกเลย โอ้ ว่าไงพ่อกับแม่
พรุ่งนี้คุณพ่อจะกลับบ้านค่ะ
จริงนะ จริงๆนะ ดีใจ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 ด้วยนะดีใจนะดีใจด้วยนะ ดีใจดีใจดีใจนะ